สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลดี้กากาเวลตี้ยาคลายเครียดเนาะ มื้อนี้มาทำความรู้จักกับ น้องกะหล่ำปี ลูกหลาเป็นยังไงลูกคือได้ยินข่าวว่าบ่สำบาย ใส่แม่เบิ่งดูหัวหนูหัวเป็นหยังลูก กะหล่ำปี โอ้แต่เล็ดตัวแต่หัวบาด บาดเป็นแผลติลูกผู้ใดกัด โอ้ย แม่ โอ้ลูกหล่ะ มันเป็นแต่อ่อนซ้อนแท้แต่หัวให้ นางเจ็บหัวจ้านางบ่สำบาย โอ้กะหล่ำปีไม่สบาย โอ้ยกินยาไปลูก คุณแม่เพิ่นให้กินแล้ว นางได้กินยาแล้ว แม่มาหยังจ้า แม่มาขายของตะลูกโอ้ ไหนกะหล่ำปี กะหล่ำปีนี่ เพิ่นอาศัยอยู่บ้านคุยเชือกจ้าหมู่บ้านนี้สิ สิเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิอาชีพในการปลูกผักปลูกหยังเป็นอาชีพหลักหลายๆหลายๆคนเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดอาชีพด้านนี้ บัดที่นี่เพิ่นก็ตั้งชื่อหมา น้อยของเพิ่นว่าน้องกะหล่ำปี ส่วนมากเพิ่นปลูกผักเพิ่นคิดหยังออกเพิ่นก็ตั้งชื่อไปตาม ของเพิ่นโอ้ยลูกหล่ะ บ่สำบาย ยังมีอารมณ์อุ๊ยมางามแท้ลูก หน้าตาสวยมากเลย จ้าแม่ ให้แม่ขายของดีๆเด้อ ฝนสิตกแล้วน้องกะหล่ำ แม่เบิ่งหัวดู ตัวนี้ตนแถบาดหลายอยู่ตัวนี้ โอ้ย แห้งไปนอ โอ้ยไผกัด กะหล่ำปีถือเขากัดได้นี่เบิ่งลักษณะพุ่นนะหัวบาด แม่ไปเด้อฝนสิตกห้ามแม่แล้วน้องกะหล่ำปีรักษา สุขภาพเจ้าของเด้อลูกเด้อ จ้าแม่ ว้ายลูกหลาแม่ตัวนี้ตนแท้หูให้ ฮึกะหล่ำปี แม่ไปก่อนนะ